ค่ะทุกคน บรรยากาศยามแลงคือเก่าค่ะ เอาเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ นี่ต้นทุเรียนค่ะ ออกยอดแล้วค่ะ ออกยอดงามเลยค่ะทุกคน นี่เป็นบ่อปลาค่ะ ทุกคนก็เห็นแล้วล่ะค่ะ <laughs> บ่อปลา มาเบิ่งพ่อหดต้นไม้แล้วค่ะ พ่อ เย็นบ่
เออ ฮ้อน
เอา ที่อยู่น้ำหนามอยู่
หดอยู่ อากาศร้อน อุณหภูมิ 43 องศา สาข้าม
สาข้าม
อดเอาอีก 4-5 วันฝนก็ตกเขาว่า
เบิ่งค่ะ บ่พุ่งก็ตายแล้วเนาะพุ่นนะ
เออ
โอ้ ฝนบ่ตกค่ะ อันนี้บักอันทันนมสดนะคะ พ่อตัดกิ่งมันออกสองข้างมาแล้วพ่อ นี่ค่ะ บักทันนมสดค่ะ นี่ก็ปลูกต้นกล้วยไว้อันข้างต้นบักทุเรียนค่ะ ไว้บังฮ่มค่ะ อันนี้จะเป็นบ่อปลาค่ะ บ่อปลาน้อย อันนี้ก็เป็นบ่อหอยค่ะ หอยสีทอง หอยสีทอง อันเป็นบ่อปลาในปลาหยังสิค่ะ ทางพู้นก็เป็นต้นบักชมพู่ค่ะ ต้นบักชมพู่เบิ่งทุกคนเบิ่ง เหี่ยว ขนาดหดน้ำแล้วค่ะ นี่ก็ยังใบไหม้อยู่ค่ะ เบิ่งทุกคนเบิ่ง ก็ยังใบไหม้อยู่ ขนาดหดทุกมื้อเลยค่ะนี่ ต้นบักหุ่งก็ตายค่ะ ฝนเพิ่นบ่ตกมาเลยค่ะ เพิ่นนัดฝนสิตกมาวันที่ 4 วันที่ 5 จักสิแม่นความเพิ่นว่าบ่ค่ะ ต้นไม้ก็สิตายเบิดแล้วค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศยามแลง อันนี้ก็เป็นต้นบักลิ้นจี่ค่ะ ต้นบักลิ้นจี่ ดีต้นบักลิ้นจี่ทนค่ะ บ่ได้หดน้ำค่ะ นอกจากสิเป็นหน่วยจั่งได้หดน้ำค่ะ แต่ก็สิหดแหน่อยู่ค่ะ เหลือโตนมันค่ะ มันเหี่ยว อันนี้เป็นต้นบักชมพู่ นี่ต้นบักม่วงค่ะ ต้นบักม่วง ปลูกระยะประชิดค่ะ นี่ค่ะ บักม่วงปีนี้ก็บ่เป็นดอกเป็นหยังเด้อค่ะ เบิ่งนะคะ ปีนี้บ่ดกเลยทุกคน ปีนี้บ่ดก ปีนี้บ่ดก <laughs> มันแล้ง แล้งแฮงค่ะ นี่ก็ถังน้ำเลี้ยงปลาไว้ค่ะ มันละสูบปลามาแล้วก็เลยเอาปลาหน่อยไปทางใส่ แม่นแล้วแม่ ฮะ อุ้ย นกเนี่ย โอ้ย นกบินมาจังได๋ สลบ <laughs> ฮ้อนบ่แม่
ฮ้อน
ลากสายยางติ
ลากสายยาง
ออกกำลังกาย
มาลากสายยางซอยข่อยแน่
<laughs>
ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง
ออกกำลังกายค่ะทุกคน บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า นี่ อันนี้ต้นตอนค่ะนี่ ลิ้นจี่ค่ะ
ต้นละ 10,000 บาท
ต้นละ 10,000 บาทค่ะ 2 เดือน 3 เดือนก็สิออกฮากกันแล้วค่ะทุกคน เอาเดือนหนึ่งติ โอ้ เดี๋ยวมัน 2 เดือนเนาะ
ค่ะ เดือนเดียว
เดือนเดียวค่ะทุกคน ปล่อยเพิ่น ปล่อยแม่บอกนำค่ะ นี่ค่ะ นี่เราก็ออก อันนี้ต้นบักไฟค่ะ ซื้อมาแต่บักโดนแล้วค่ะ จะเป็นตัวแม่ตัวเทิงบ่ค่ะทุกคน อันนี้ก็บักเขือค่ะ อันนั้นเครื่องสูบน้ำค่ะ สิบ่ได้ยินแน่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งต้นบักสีดานะคะ บ๊ายบายค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะ